เออ มันก็ต้องมี แต่บ่ได้มีหลอกลวงนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คือเมล็ดผักพาย เป็นไง ยุเกิดได้ไงมานี่ก็เพิ่งเคยเห็นได้ค่ะพี่น้อง ดอกแก่เพิ่น อันนี้คือดอกแก่เพิ่นนะคะ นี่หิวใจสุดๆนะ เออ แบบนี้อยู่ทั้งวันก็อยู่ได้ สงสัยสิได้นอนเฝ้าแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้คือหน้าเขานะคะ อันนี้คือ นี่ให้ดูให้ดูให้ดูก่อนนะโอ้ยอันนี้คือมันสิออกสากกว่าหมู่แน่เห็นบ่คะพี่น้องหอมหอมอ้ายชอบฟิลชอบกลิ่นอายบ่แม่นกลิ่นโคลนสาบควายเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นเด้อ <laughs> ชอบกลิ่นอายต้นข้าว แล้วก็พวกกลิ่นอายของดินเห็นไหมพี่น้องมาอยู่จั่งซี้รู้สึกว่าปอดเจ้าของอ่ะ มันแบบหายใจเต็มปอดดี อันนี้เป็นเป็นพันธุ์กอขอ